สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับเรื่อง Information System Security นะครับในเรื่อง Caesar Cipher นะครับวันนี้นะครับหลังจากที่เราได้พูดคุยในการเข้ารหัสไปแล้วเราก็จะมาพูดที่ในการถอดรหัสนะครับหรือว่า Decryption นะครับผม Decryption ครับผมจะใช้การเทียบย้อนกลับระหว่าง Ciphertext กับ Plaintext ครับผมโดยเราจะใช้ Ciphertext ที่เราได้จากการเข้ารหัสในครั้งที่แล้วนะครับคือคำนี้เลย แล้วก็การเทียบนะครับ เราจะใช้ key D เหมือนเดิมนะครับผม เพราะว่าตอนเข้ารหัสเราใช้ key D ตอนถอดเราก็ต้องใช้ key เดียวกันครับผม แถวนี้ก็คือแถว plain text ครับ โอเคครับ การเทียบก็คือเราจะดูเป็นตัวไปเลยนะครับ อย่าง K นะครับ K ของ cipher text นะครับ เมื่อเทียบแล้วก็จะได้ H ครับ แล้วก็เมื่อเราไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะได้คำว่า hello world กลับมานะครับ เป็น plain text นะครับ ถ้าหากทุกคนยังไม่เข้าใจนะครับ ให้ดูตรงจุดแดงๆที่ผมได้ทำการนำเสนอไว้นะครับ จะเทียบเป็นทิศทีละตัวเลยครับผม เมื่อเราไล่ไปเรื่อยๆ ก็จะได้ plain text ที่ถูกต้องออกมาครับผม โอเคครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้เกี่ยวกับการถอดรหัส Caesar cipher ไม่มากก็น้อยนะครับ หากมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามไว้ภายในใต้คอมเมนต์ได้นะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ